สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่เคารพรักสู้ผู้สุขนครับ โบที่กำลังรับชมรับฟังผ่านช่องวิทูรเสี่ยวพยาบาลสายจวดครับป้าดพี่น้องบ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปครับ มื้อนี้อยู่ที่สำนักงานครับ กับบรรยากาศ ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นครับมาเบิ่งครับ แต่เมื่อคืนครับท่านนี้แล้ว ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นอยู่นี่แหละ ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้น นะครับข้าวของ หลังจากกลับมาจากงาน โกสุมและชุมพลบุรี ครับสองงานที่ผ่านมาเมื่อคืนเราก็มาหอดก็ลง ของไว้ เพราะว่าเราว่างงานอีกสี่วัน ก็ อันใด ผุพังกัน เฮ็ดใหม่ตัว อิหยังทั้งพี่ คุณเต็มรถ อย่างนี้พี่น้อง อะไรเนี่ย ฮะ เอา ดึงไหมดึงไหมดึงไหม
เอามาเสียบไม่เกิดเลย
เอา เอาเดี๋ยวค่อยดึงก็ได้ อันนี้ครับ อืม นี่ครับ พี่น้องข้าวของเก็บ เดี๋ยวก็ขึ้นไม่ก็ลงไม่ ขึ้นไม่ บรรยากาศพี่น้องนะครับ แล้วเราก็สิ ไปเอารูปอยู่ที่ สะดืออีสาน อำเภอโกสุมครับ เอาลงไว้เนาะครับ เนี่ยครับ รถบัส เนี่ย สาธุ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 ปู่วานรงค์ เนี่ยครับ เนี่ยครับปู่ย่าพร้อมด้วย ปู่วานรงค์ครับ พุ่นเอามันตัวหนึ่งพุ่นด้วย ไปเอาตัวหนึ่งนะ ครับ จะไปเอารอกจะไปเอารอก อยู่ที่สะดืออีสาน ไปไปเร็วแล้วไป
เอาไปก้อนเลยก็ได้พ่อ
ฮะ
เดี๋ยวผมตามไป ครับครับเดี๋ยวผมตามไป
อะไรก็
ผมตามไปครับ
นี่ครับ ตืดตืดบรรยากาศ หนาวกลางคืนหนาวมากเลย ตอนนี้ก็ลมวอยๆ
อันนั้นขึ้นพ่อพ่อ
ฮะ ฮะ
เอาลอกขึ้นพ่อ
นี่เด้กำลังหลอกขึ้น สี่อัน
ลอกขึ้นพ่อใส่เดี๋ยวสิ
บอสจะขึ้นพุ่นไหม โอ้บักเขือคืน บรรยากาศเลย ลมวอยๆพี่น้อง ป๊าดนี่แหละคือหน้าหนาวเนาะ เนี่ยรถบัสเขาก็จอดไว้ประจำเดินทาง งานมีวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบครับเดือนนี้อีกสามงานครับ ครับ เนี่ย ครับพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยแดดกับ ลมวอยๆผสมผสานกัน นะครับ ลมวอยๆ นะครับ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมจะมาเก็บไว้นี้นะครับ ประมาณมีเวลาสิทาสีพี่น้องไว้ออกงาน ลูบลูบลูบ มาเก็บแล้วก็ ลงลงแล้วก็เก็บพี่น้องโอ้ยกำลังใจเลยพี่น้องนะครับ ลงแล้วก็เก็บเก็บแล้วก็ลง เครื่องเสียง ว่ามีอย่างไรพี่น้อง ถ้าเขาสำนักงานกับมิตรภาพ นี่แหละอยู่กับเล็กนี่นะครับ อยู่กับเล็กกับไม่นี่แหละครับ อืมลม ลมมันแรงลมมันแรง ใช่ล่ะ เอาไป
โอ้โห
โอ้หนักก็จอยอยู่ว่าตายวะ
นั่น ตัวเดียว
ตัวเดียวเนี่ยสามตัวแล้ว
ต้นตัวเลยวะ
ฮะ
ลงไปวะ
บ่
ฮะ
ตัวอะไร
เก้าบาทเก้า
ฮึ
ตัวเต็มขา
เก้าบาท
ตัวเต็มตัว
ลงไปวะ
ตัวเต็มตัวขึ้นมาเลย
เงินเก้าเงินเงินเก้าเนาะ เงินก็สี่สิบบาทเนี่ย
เนี่ยครับ โอ้ยมะละกอก็กำลังงามครับ ลมวอยวอยแดด อ่อนๆ
ผมมาเลย นอนกินนอนกินบ่ายโมงนอน
บรรยากาศพี่น้อง จับไปเอาลูป เอารอกไปเอาลูป
แห้งแห้งแห้ง
เอ้ยเบิ่งแนวดักหนูเพิ่น มีจักอันทั้งเบิดอะ
ฮะ
มีจักอัน
สามร้อยครับ
เอ้ยสามร้อยได้หนูบ่หาโตบ่
เอาให้จักสามโลเลยเด้อ
ฮะ
เอาให้สามโลเลยเด้อ
ฮะ ได้หนูบ่หาโตบ่
เอาลงไงนะ
โอ้ยเหี่ยไปแล้วนั่น
น้ำแกนมา
โอ้ย
เอาว่าวันนี้ละเอาความไปเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวเอาไปกินพุ่นละ
เปียกเอาไปกินน้ำน่ะ นะครับ กระติกเอามาไป เอาไปเอากระติกก็ได้ บรรยากาศสำนักงานครับวันที่ไม่มีงานก็จะ เงียบเหงาจริงๆแหละครับ วันซ้อมวันออกงานวันซ้อมก่อนออกงานจะคึกครื้น บรรยากาศพี่น้องประมาณนี้แหละครับนี่ ครับ
เหยียบที่เป็นอย่าง
เล็กก็ง่วง
อ๋อกำลังใจพี่น้อง ฝาก พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ บ่มีหยังให้เบิ่งมีแต่เหล็ก กับไม้แล้วก็รถ เอาขึ้นแล้วก็เอาลงเอาลงแล้วเอาขึ้นอยู่นี่นะครับ
ใส่ลูกยางใส่ก็ลงไป
ที่จะไม่ได้ของเขาเลยมากเลย ก็นางขาดก็ดู
เบิ่งแล้วมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ วันไปแล้ว เตรียมพร้อม เดินทาง